สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับกับ โรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ สาขาที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ ดับเบิลยู พี นะครับสอเจริญชัยโลหะกิจนะครับ สาขาที่สองนะครับ วันนี้ทางร้านก็จัดส่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นริปเปอร์นะครับ ขนาด หกสิบห้า แรงขึ้นไปนะครับ หรือถ้าเป็นรถไถคูโบต้านะครับ ก็ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด แรงขึ้นไปนะครับ วันนี้ก็ส่งมอบให้กับ เจ้าเดิมนะครับ คืออุปกรณ์คมสันการเกษตรนะครับ ตัวนี้ทางร้านก็จะส่งเป็นชุด ที่หกนะครับ ส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ ร้านอุปกรณ์คมสันการเกษตรนะครับ เป็นชุดที่หกนะครับ ชุดที่ห้านะครับ ทางร้านก็เอามาไว้อยู่ตรงนี้นะครับ ก็ขายไปแล้วนะครับ วันนี้ทางร้านก็มาส่งเป็นชุดที่หกนะครับ ให้กับลูกค้าอุปกรณ์คมสันการเกษตรนะครับ หรือคุณทวีแท็กเตอร์จำกัดนะครับ สาขาใหญ่นะครับ อยู่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่หกแล้วนะครับ ก็ส่งมอบให้กับ ร้านอุปกรณ์คมสันการเกษตรนะครับ จะเป็นสามคานนะครับ พร้อมใบตัดสองใบนะครับ ถังปุ๋ยเดี่ยวนะครับ ตัวนี้ ใช้กับรถหกสิบแรงขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นจอห์นเดียร์นะครับ หรือถ้าเป็นของคูโบต้านะครับ ก็ เอ็ม ยู ห้าสิบเจ็ด แรงนะครับ ขึ้นไปนะครับ หรือ ถ้าไม่ใช่ เอ็ม ยู ก็ หกสิบสอง นะครับ เป็น แอล หกสิบสอง นะครับ คูโบต้านะครับ ขึ้นไปนะครับ สามารถใส่ได้นะครับ สวยนะครับ สวยงามนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามได้นะครับ ทั้ง สาขา ใหญ่นะครับโรงกลึงสอเจริญชัยนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า สอง นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด สอง สาม หนึ่ง เก้า หก นะครับ หรือจะเป็นโรงผลิตนะครับ สาขาที่สองนะครับ ดับเบิลยู พี นะครับ สเจริญชัยโลหะกิจนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง นะครับ วันนี้ทางร้านก็ขอรีวิวนะครับ ชุดริปเปอร์นะครับ ส่งมอบให้กับ ลูกค้านะครับ ชุดที่หกนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ